สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องประมุข โคตโยแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าครับพี่น้อง ออกมาก็มาทาสีเถียงนาครับ แล้วก็ออกมาให้รถไถมาปรับนานำครับ เพราะว่ามันอยากโนนแน่ครับ นี่ครับ ให้รถไถมาปรับครับ แล้วก็รื้อเสาออกใหม่พร้อมครับ ฝังแล้วแล้วรื้อออกใหม่ นี่ครับ ช่วงเช้าๆ ครับ อยู่ที่บ้านหนองแดง ตำบลหนองแดง อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ ประมาณ 8 โมงครับ นี่ให้รถเพิ่นมาปรับใหม่ครับ แล้วก็สิไถนาหูดไว้เลยครับ แล้วก็นี่ครับ ก็มีช่างมาเฮ็ดทาสีเถียงนาให้นำครับ นี่ นี่ครับ นี่ครับ ช่าง สวัสดีครับนายช่าง นายช่างครับ
อะไร
อ้าว นี่นายช่าง <laughs> นายช่างกำลังทาสีนะครับ นี่เป็นระเบียงของนายช่างเองครับ นี่นายช่างทา ลงมือทาเองครับ นี่ ระเบียงนั่งรับลมชมวิวครับ นี่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับ อยู่ต่างจังหวัดเฮา นี่เดี๋ยวจะพาให้เบิ่งรอบๆ นะครับ นี่นายช่างเพิ่นทาแล้วครับ นี่ เพิ่นทาเองทำเองนะครับ นี่เป็นลงเชลแล็กเองเลยนี่ ฝีมือนายช่างครับ ปึ๊บ เก่งมากครับ นี่นายช่างทำเอง นี่เพิ่นทาเชลแล็กครับ ทาเชลแล็กแล้วเพิ่นก็สิลงวานิชครับ กันแดดกันฝนได้ครับนี่ เพราะว่ามันอาจจะมีฝนสาดนะครับ บรรยากาศดีครับ นี่ครับที่เพิ่นทาไว้แล้ว นี่สีประมาณนี้ครับ นี่ครับ ปึ๊บ นี่เพิ่นทาแล้วนี่รอบนึงนี่ครับ ครับผม นี่ทาสีแล้ว นี่ภายในเพิ่นทาไปเชลแล็กไปรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็สิลงวานิชเงาไว้ครับ ให้ไม้แข็งแรงครับ นี่ปึ๊บ นี่เพิ่นก็ลงไปเที่ยวหนึงแล้วครับ นี่ลงเชลแล็ก ลงอหย่างไปเที่ยวหนึงครับ นี่เพิ่นทาระเบียง ระเบียงเพิ่นนั่งเล่นครับนี่ เวลาเพิ่นมานาเพิ่นสิมานั่งนี่ครับ นี่ นี่ระเบียงนั่ง บรรยากาศดีครับอยู่บ้านเฮา อันนี้มาช่วงพอดีทางบริษัทเพิ่นหยุดครับ ก็เลยได้กลับมาบ้าน อยู่ประมาณ